สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ระดับบัณฑิตศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ทุกท่าน การเรียนการสอนในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนั้น บางหลักสูตรมีการเรียนทั้ง coursework และการทำวิทยานิพนธ์ แต่บางหลักสูตรไม่มีการเรียนในชั้นเรียน มีเฉพาะการทำวิทยานิพนธ์เท่านั้น ดังนั้นนักศึกษาต้องกำกับ ตัวเองนะครับ โดยการแบ่งเวลาในการทำงานตามปกตินะครับ และการอ่านหนังสือ เพราะว่าการเรียนการสอนในระดับนี้จะเน้นการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองนะครับ เพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ในศาสตร์หรือสาขาวิชาที่ศึกษา การติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆ จากเจ้าหน้าที่งานบัณฑิตศึกษา ของคณะส่วนใหญ่จะเป็นระบบออนไลน์นะครับ เช่นการยื่นแบบฟอร์มคำร้อง แต่ถ้านักศึกษาต้องการคำแนะนำหรือปรึกษาเรื่องต่างๆ โดยตรงนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่งานบัณฑิตศึกษา อาคารรัตนพิทยาชั้นสองนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนักศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับ มาให้ข้อมูลกับนักศึกษาดังนี้นะครับ คุณอนงนาถโยคุณนะครับ หรือพี่เป้านะครับ หัวหน้างานวิชาการนะครับ คุณสกุลรัตน์คำพิละนะครับ หรือพี่จอยนักวิชาการศึกษานะครับ และก็คุณกัสนะ ปัญญาคำนะครับ หรือน้องแมนนักวิชาการศึกษานะครับ ก็ขอเชิญพบกับเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลที่จะให้ข้อมูลกับนักศึกษาครับ
สวัสดีค่ะ อนงนาถโยคุณ หัวหน้างานวิชาการคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น หรือน้องๆจะเรียกว่าพี่เป้าก็ได้นะคะ ซึ่งจะมีหน้าที่รับผิดชอบในงานบัณฑิตศึกษา โดยหน้าที่รับผิดชอบหลักของพี่เป้าจะดูแลเรื่องของตั้งแต่หลักสูตรที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ทั้งระดับปริญญาโทและระดับปริญญาเอก การรับเข้านักศึกษาในกระบวนการรับเข้าตั้งแต่สอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์นะคะ แต่ว่าสำหรับการรับสมัครเป็นของบัณฑิตวิทยาลัยนะคะ รายละเอียดของรายวิชาบคสามนะคะ ก็เป็นรายวิชาที่ใช้ในการเรียนการสอนมคสามสิบ รายวิชาสำหรับลงทะเบียน การประกันคุณภาพการศึกษานะคะ และขอให้ระเบียบเพิ่มเติมที่สำคัญก็คือระยะเวลาในการศึกษาสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาโท ระยะเวลาการศึกษาตามโครงสร้างหลักสูตรคือ สอง ปี แต่ว่าสามารถใช้ระยะเวลาได้สูงสุดถึง ห้า ปีการศึกษา ระดับปริญญาเอก ระยะเวลาการศึกษาตามโครงสร้างหลักสูตรคือ สาม ปี สามารถใช้ระยะเวลาสูงสุดได้ถึง หก ปีการศึกษานะคะ ซึ่งรวมทั้งสอบป้องกันตีพิมพ์ผลงานหรือเงื่อนไขอื่นๆ ตามที่ระเบียบและมหาวิทยาลัยกำหนด และสำหรับภาษาอังกฤษเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาโดยเฉพาะนักศึกษาระดับเอกต้องผ่านภาษาอังกฤษภายใน สอง ปีการศึกษานับจากวันที่เข้าศึกษา สำหรับปริญญาโทภาษาอังกฤษต้องผ่านภาษาอังกฤษก่อนการสอบป้องกันวิทยานิพนธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สกุลรัตน์คำพิละ เรียกจอยก็ได้ค่ะ ปฏิบัติงานด้านบัณฑิตศึกษารับผิดชอบในส่วนของการแต่งตั้งอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ อนุมัติเค้าโครงวิทยานิพนธ์ สอบป้องกันวิทยานิพนธ์ และการขออนุมัติสำเร็จการศึกษาค่ะ ในส่วนของการยื่นคำร้องขอแต่งตั้งอาจารย์ที่ปรึกษา จะต้องใช้แบบฟอร์มบวยี่สิบเอ็ด ซึ่งการยื่นคำร้องต่างๆของนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา จะเป็นการยื่นคำร้องออนไลน์ผ่านที่เว็บไซต์ของบัณฑิตวิทยาลัย หรือเรียกย่อๆก็คือ จี เอส Form ค่ะ หลังจากที่นักศึกษาแต่งตั้งอาจารย์ที่ปรึกษาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการอนุมัติเค้าโครง ซึ่งแบบฟอร์มที่ใช้ก็จะเป็นแบบฟอร์มบวยี่สิบสาม หลังจากที่อนุมัติเค้าโครงเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการสอบป้องกันวิทยานิพนธ์ แบบฟอร์มที่ใช้ก็จะเป็นบวยี่สิบห้า คำร้องขอสอบ และบวยี่สิบหก คำร้องขอแต่งตั้งคณะกรรมการสอบ ในการเสนอขออนุมัติสำเร็จการศึกษา นักศึกษาที่จะสามารถยื่นขออนุมัติสำเร็จการศึกษาได้ จะต้องมีการสอบ และก็ส่งเล่มฉบับสมบูรณ์ วิทยานิพนธ์ฉบับสมบูรณ์ ที่บัณฑิตวิทยาลัย และผ่านเกณฑ์ภาษาอังกฤษ จึงจะสามารถยื่นขออนุมัติสำเร็จการศึกษาได้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมกัษณะปัญญาคำ นักวิชาการศึกษา หรือเรียกว่าแมนก็ได้นะครับ รับผิดชอบงานในระดับบัณฑิตศึกษา เรื่องของการลงทะเบียนเรียนนักศึกษา การยื่นแบบฟอร์มและคำร้องต่างๆ การทำหนังสือขอความอนุเคราะห์เก็บข้อมูล และหนังสือขอความอนุเคราะห์แต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญพิจารณาเครื่องมือ การสอบวัดคุณสมบัติของนักศึกษาระดับปริญญาเอก การสอบเค้าโครงวิทยานิพนธ์ รวมไปถึงของการยื่นคะแนนภาษาอังกฤษเพื่อใช้ในการสำเร็จการศึกษา ในเรื่องของการลงทะเบียนเรียน ท่านสามารถลงทะเบียนเรียนได้ด้วยตนเองที่เว็บไซต์ reg dot k k u dot a c dot t h โดยท่านสามารถลงทะเบียนได้ในระหว่าง เก้าถึงสิบห้า หน่วยกิต แต่สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะลงทะเบียนน้อยกว่า เก้า หน่วยกิต หรือมากกว่า สิบห้า หน่วยกิต ท่านจะต้องยื่นแบบฟอร์มคำร้องบวเก้า ซึ่งสามารถยื่นได้ตนเองที่เว็บไซต์ของบัณฑิตวิทยาลัยครับ
ยินดีต้อนรับนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สวัสดีครับ